เฮ้ยมีรถมา
เฮ้ยมีรถมามีรถมา โอ้โห
แม่ขึ้นเป็นคูณสี่ เอา เอากูขึ้นออก แบบนี้เนี่ย เว้ย
<laughs>
มึงปวดแล้วบ่
แม่กูบ่เล่นให้บ่ให้เล่นน้ำเนี่ย
มึงปวดไป
บ่ต้องยากน้ำกูดอกมึงไม่ได้เฮ็ดใบปลดให้กู อยู่ซื่อไป สิ้นเดือนเพื่อนสิ้นเดือน
มึงบ่น่าปลดว่ะมึงอ่ะ
เออ
กูว่าอย่าเรียนนายสิบต่ออยู่เด้
ถ้าเขาบ่ส่อมให้มันตายได้ไหม
เรียนนายสิบต่อมึงว่าคือบ่เพื่อน
บ่คือหรอกหาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาดีกว่า
ถ้ากูแฮงมันซ่านะเน็ตมันซ่าแมทกูบ่เปิดนะอู้สองตีบ่นั่น
ปาดมึงลงหลายเลยวะ
บ่ต่าง บ่ต่างจากกูดอก
ให้เวลาสามวิ
แมทมันแมทมันบ่วูบแมทมันเข้าใจว่าแมทมันบ่
อืม
มันบ่เกิดน่ะมันค้างก่อนน่ะมันตัวลงก่อน
เออลืมลืมลืมตัวที่ลืมมาโทรศัพท์บ่ได้
ถอยมันตัว เก็บนอกวะของมัน ซ้ำซ้ำ
เฮ้ยเห็นบ่นั่นน่ะ
เห็นไหมมันยิงกู
เฮ้ยพวกนี้สอดมาได้ใส่ปะ ออฟดึงเนี่ย <laughs> หามึงเอ้ย ยิง
ตายตาย
ยิงมาจากปองไหนวะต้อมเอา
พุ่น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 อยู่ฟังพุ่น
เอายามาเนี่ยต้อมเอายามา
กูเบิ่งอยู่กูเบิ่งอยู่เบิ่งอยู่
เอายามาเนี่ยเอายามาเนี่ยเอายามาเนี่ย
เบิ่งอยู่กูมียา
เอาชิบหายแล้ว
กูบ่มีกูยังไม่เก็บของเลยกูมีปืนบอกเดียวเนี่ย
ระวังเด้อมันเหลือตัวเดียว
โอเคโอเค ออฟนี่เดี๋ยวมัน
โอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังวะตัวสีชมพู
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียว
เมดเมดเมด
บอสยิงกูบอสยิงกูข้างหลังบอสยิงกูข้างหลัง
ไหนมีดอก
มีมีมีบอสบอส
มึงเบิ่งเลือดกูเนี่ย
แต่ว่า
ยิงกูอยู่มันนึงเนี่ย
อยู่ซื้อ
เดี๋ยวในสองตัวพนาบอสอ่ะ นอนตัวนึงอยู่มุมใหม่พนาเห็นบ่ไกลๆพนา
เออเออ นี่ บ่ต้องซุบ ปล่อยให้บักต้อมมา สองตีรอดเสยมา
เอ้ยกูซ้ำ
<laughs>
<laughs> กูซ้ำหลายตัวอยู่ด้วยให้มึงอ่ะ
รอดเบิด
เดี๋ยวหายาก่อนบ่มียา
ได้
กูก็บ่มีว่ะ
ได้สองตัว
เบอร์เบอร์สามขอยาหนะครับ <laughs> เกือบตาย
สองตีได้ยักได้ยักตัวมั้งหัน
บ่ได้ยักตัวเลยได้จะซ้ำให้เขา
เออมันยิงกันตายเองบ่
กับน็อก
เออ
อืม
ข้างหลังว่ะ
บอทบอท
แต่คูณหกบักต่อม
มัน
เอาให้บักน็อตไปแล้วบักน็อตไปแล้ว
บ่
เฮ้ยออบคนว่ะออบบ่แม่นบอท
คนบ่
คนคนเอียงคอยิงกระโดดหยองๆอยู่
เฮ้ยมันยิงกูพร้อมว่ะ
คนบ่แม่นบอท เฮ้ยมันขี่รถมาแล้ว โอ้โห
เฮ้ยไปต่อยกับน้องนะ น็อตถอยได้ป่ะเนี่ย
บ่ได้
คือจิบูแล้วเนาะเพื่อนกูนะ
โอ้มันแล่นไปหามึง มันแล่นไปหามึงเราว่าสองตัวเลยน็อต
เออเออเห็นแล้ว
เอา เอากูคือร่วม
โอ้มีสไนป์เว้ย
แมงตัวไก่
เดี๋ยวเดี๋ยวน็อตเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
มาแล้ว
สโมกไปแล้ว
คือไงเลย น็อตให้มึงน็อตคุ้มได้อยู่
มึงมียาอยู่บ่ กูมีอยู่อันเดียวเนี่ยนะทำอันเดียวอยู่ฮะ
ขอยาเนี่ย
มีอันเดียวแล้วกูมีกูเบิดแล้ว
เออไปไปทอยมึงน็อตเลย
เจ็บแล้วมันเจ็บแล้ว ตัวตัวท้ายเจ็บแล้ว ยิงเลยครับ
ยื่นมองไหนน็อต
หนาเขาเลย
สวย
โอ้กูสุดยอดกว่าน็อต
สุดยอดสุดยอด
โคตรเทียบ
เฮ้ยไปชิ้น
กูชุบเองกูชุบเองเอา เก็บของกูสบายใจได้มั้ยเนี่ยกูอุ้
เฮ้ยเบอร์สามเบอร์สามน็อก
ยอิ่มจ้ะ
เบอร์สามน็อก
เอากูจองไว้กล่องนึงก็ได้เอาเอาสองกล่องผลให้ร่วมตัว
ห่วย ห่วย
กูว่าตากูว่าตานี่คือจะได้เอ้ย
เฮ้ยผู้ผู้ใดยิงวะ
มีคนเคาะมา
ผู้ใดเลี้ยงวะ
เบอร์สามเหรอ ผู้ใดยิงเขาวะ เอ้า
ผู้เด็กเคาะมาวะ
ไปแม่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  โอ้สมีเอ้ยมันน่าจะมีตะโขบวะแวะไปบ้างเนาะ
ขอครับเนี่ยวะ ผู้ใดขับวะ
หมึกต้อม
กูกูบ่ได้ขับมึงบ้าบ่จอดจอดกูยอมสะโขบ
เพื่อนให้ผมขับหนะครับ เพื่อนผมขอขับรถหน่อยครับ
เฮ้ยเอ็มโฟวะ
เฮ้ยมีรถมา
เฮ้ยมีรถมามีรถมา โอ้โห
แม่ขึ้นเป็นคูณสี่ เอา เอากูขึ้นออก บัดนี้เนี่ย
เฮ้ยเลือดกูมี
เฮ้ยมันเจ็บแล้ว
เลือดกูเบิดเลือดกูเบิด
เบอร์สามเบอร์
เยอะฟ้าเยอะฟ้า
เออเคี้ยว
ยังยัง เฮ้ยเจ็บเจ็บเจ็บแล้วเจ็บแล้ว หลังต้นไม้เจ็บแล้ว ชาร์จเลยชาร์จเลย สาม
ต้อม
เบอร์สามเบอร์สี่เขาชาร์จเลย แลนแลน
กูอีกแล้วบ่
ไปไปต้อม
แลนเขาเลยแลนเขาเลย สวย
สวย ชุบชุบชุบปืนหนึ่งก่อน ชุบกูน้ำเนี่ยกูที่ตายแล้ว
<laughs> โอ้โหหุ่นไวหายมาจากไหนวะ
โอ้โหโอ้
ได้ตัวเดียวหนึ่ง
เออเขาก็ได้ตัวหนึ่งวะได้ยักตัวมาเมื่อกี้
เฮ้ย เอ็ม โฟร์ นี้โอ้ยเคี้ยกูยิงฟงดงฟงดงเลย
โอ้นอนเพราะตั้งแต่เปลี่ยนปืนปุ๊บยังไม่ได้ใส่กระสุนเลย
โคตรแม่งเอ้ย
เออเนาะ
นี่เนาะ
มันบ่ยานถึงจับเปล่าวะ
เดี๋ยว
มึงเคยเบิ่งคลิปล่าสุดอะอีหยังมันเอารูปพวกนั้นลงมีคนดักสะพานต้อง เฮ้ยทางหน้าก็มี
เฮ้ยกูคือบ่ไปวะโอ้โหกูข้างอีกแล้ว
ลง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 
สุดนั่นเจ็บแห้งเลยเหรอ
ยิงรถหลังคาจะระเบิดวะ
กูว่าระเบิดมาใต้กันเหมือน <laughs>
กูจะได้โฟกูสปีบ่ได้เอาเขา
เฮ้ยเฮ้ยระเบิดผู้ใดวะ
เฮ้ย
ระเบิดไผวะ
เออมันไม่ตัวยุ่งถึงบ่
บ่รู้ว่าเนี่ยเบิ่งเนี่ย <laughs> โหขันมีมันหล่ำเขาแล้วมัน
เออกูได้เอ็มโฟแล้ว
โดดลงหลากเลยโดดลงหลากเลยดินี่
โอ้ยมันไปไปข้างล่างแล้วบ่
โอ้โหเหี้ยไอ้เดียว
มันอยู่ไสวะต้อมต้อมลง
อยู่ข้างล่างก็มีวะ
ถอยมาหลังรถข้างล่างจะคนบ่เดี๋ยว
ข้างล่างคนเดียว
ยิงยัง
ลูกกระสุนกูบ่พอ
บ่เห็นบ่เห็นมันมันมันบางอยู่ห้องห้องออกไปว่าได้ห้องจะเปรียบ
เฮ้ยมันขี่รถมา
เฮ้ยมันขี่รถมาวะ
อู้นอนข้างล่างเจ็บ
ทางล่างบ่
เออโดดลงมาเลย
ไปลูกกระสุนเบิด
เจ็บมากมันมาสามห้องแล้วนั่นละ
เกือบล่วงมา
ลูกกระสุนเบิดวะ
เสียยังหวะเลยวะเมื่อกี้เหลือสี่คนทีซี
โอ้ลูกกระสุนเบิดไก่โพด
ปะปะปะ
เล่นขี้ไก่อีหลีวะเล่นไก่กาแห้งวะ
ไปแล้วไปแล้ว
เขาวงเขาวงเขาวง
ผู้ใด
หุ่นกู้นี่แหละหุ่นหวยเลย
โอ้ยพวกมันกันนะต้องกูกดลงกับบ่ลงโอ้ตลาดได้เลยวะ
อยากกันได้โทรศัพท์ใหม่แล้วนี่พิมพ์
เฮ้ยไอโฟนก็เล่นดีอยู่
ไกลนะ
เดี๋ยวกูว่า
โอ้
นะ
เกมแบบที่เอา iPad ดีกว่ากูว่า
สองปีแล้ว
โอ้ซื้อมาใส่งานนะมันโทรศัพท์มันละให้แฟนพุงฟ้าลำบาก
ว่ามันสิเวิร์กกว่า มึงซื้อมาหาที่แปด
ซื้อมาเรียน
อันนี้เขาให้เรียนออนไลน์บ่
Watch out!
เออ
ได้เรียนไปนี่
เรียนแล้ว
รู้เลย
แตกบ่นี่
โอ้ยระดับใดแล้ว
ย่านอยู่
เอาขึ้นหมดแล้วตอนนี้เราคนมันอยู่ไสวะ
มีซีรีส์เลยวะ
<laughs>
รถขึ้นลงเหรอวะไปรถ
โอ้โหลืมเปลี่ยนกอว่ะ
เอ้ายังไม่ได้เปลี่ยนเลย
เฮ้ยกอสองกูแตกครึ่ง
เฮ้ยเนี่ยดิ
พูดพูดพูดข้างล่างข้างล่าง
นึงเอาอยู่
Marked a location.
ไปครับครับ
โอ้โห
น้ำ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 เจ็บแล้ว
อยู่ไสวะในบ้านวะ
ในบ้านในบ้านในบ้านชนนี่ชนบ้านนี่ชนบ้านนี่
ย่างเก็บเลย
กูก็เจ็บเพื่อนเห็นเลือดกูนี่ <laughs> เดี๋ยวให้ยิงเนี่ย
น้องนึงแล้ว โอ้ตีเขา
กู
คือเข็ม
งัดเลยเลย
อุ้ย
น้อยไปหลังบ้านหลังที่หลังขามึงแล้วน็อต หลังบ้านหลังเดียวกันกับมึงเนี่ยน็อต
โอ้เจ็บ
หลัง
แตะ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 
ชุบออฟนะ
ชุบเรื่องไหนตายเหรอ
เอา
กินไก่
ไปที่หนึ่งอีก ตัวเบิ้งเขาอยู่ปะ ที่มาตัวพอดีได้พวกน็อต
<laughs> บอกแล้วขอที่หาคน
น็อตเดียวลงแล้วอายคนเขา เอาอันไหมครับกูจะเท้าบอกไง
โอ้ได้เจ็ดตัว
กูบอกอีหลีเลยเนี่ย